ในโลกที่เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว bitcoin หรือ BTC กำลังก้าวขึ้นมาเป็นสินทรัพย์สำรองทางยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศเริ่มให้ความสำคัญไม่ใช่เพียงแค่สินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อการลงทุนอีกต่อไปแต่กลายเป็นทางเลือกสำหรับรัฐบาลในการป้องกันความเสี่ยงทางการเงินลดการพึ่งพาเงินตราสกุลหลัก และสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกกำลังเดินหน้าผ่านกระบวนการทางกฎหมาย เพื่อให้บิตคอยน์เป็นส่วนหนึ่งของทุนสำรองของรัฐบางประเทศ เช่นเอลซัลวาดอร์ ได้ดำเนินการไปแล้ว ขณะที่ประเทศมหาอำนาจ เช่นสหรัฐอเมริกา เยอรมนี และญี่ปุ่นกำลังพิจารณาแนวทางที่เป็นไปได้ แต่คำถามสำคัญคือ ประเทศไทยจะเข้าร่วมการแข่งขันระดับโลกนี้เมื่อไหร่ ถึงเวลาแล้ว หรือยังที่ไทยจะก้าวเข้าสู่เวทีของ Bitcoin Strategic Reserve และใช้ Bitcoin เป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ และสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคงขึ้น บิตคอยน์กำลังกลายเป็นทุนสำรองทางยุทธศาสตร์ของประเทศต่างๆ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากระแสของ bitcoin BTC ได้เปลี่ยนจากสินทรัพย์ดิจิทัลสำหรับนักลงทุนรายบุคคลไปสู่สินทรัพย์ที่หลายประเทศ เริ่มพิจารณาให้เป็นทุนสำรองของรัฐ Strategic Reserve Asset ด้วยความเป็นสินทรัพย์ที่ขาดแคลน มีเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้าน BTC ไม่มีอำนาจใดสามารถควบคุมอุปทาน และมีศักยภาพในการป้องกันอัตราเงินเฟ้อ ที่เกิดจากการพิมพ์เงินของรัฐบาลทั่วโลก ประเทศที่นำร่องในการถือบิตคอยน์เป็นทุนสำรอง หลายประเทศได้ดำเนินการเพื่อให้บิตคอยน์เป็นส่วนหนึ่งของทุนสำรองของตนเองบางประเทศผ่านกระบวนการทางกฎหมายแล้ว ขณะที่บางประเทศยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเช่น เอลซัลวาดอร์ เป็นประเทศแรกที่ให้บิตคอยน์เป็นเงินที่ถูกกฎหมาย และได้เริ่มสะสม BTC ในทุนสำรองของประเทศ อาร์เจนตินา บราซิล ชิลี อยู่ระหว่างกระบวนการทางกฎหมายเพื่อรับรองบิตคอยน์ เช็ก เยอรมนี โปแลนด์ กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการใช้บิตคอยน์เป็นทุนสำรอง รัสเซีย ฮ่องกง ญี่ปุ่น เริ่มมีการเคลื่อนไหวทางกฎหมายและการกำกับดูแล สหรัฐอเมริกา มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเริ่มให้การสนับสนุนแนวคิดนี้ ทำไมบิตคอยน์ถึงกลายเป็นตัวเลือกของทุนสำรองประเทศ บิตคอยน์มีคุณสมบัติที่โดดเด่น เมื่อเทียบกับสินทรัพย์สำรองแบบดั้งเดิม เช่นทองคำและเงินตราสกุลหลักของโลก ยู เอส ดอลลาร์ ยูโร ดอลลาร์ ได้แก่คุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง จำกัดจำนวน มีเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้าน BTC เท่านั้น ทำให้ไม่สามารถถูกลดค่าได้จากการพิมพ์เงินเหมือนสกุลเงินทั่วไป สอง ไม่ถูกควบคุมโดยรัฐใดรัฐหนึ่ง ไม่เหมือนกับเงินดอลลาร์สหรัฐที่ถูกควบคุมโดยเฟด สาม เคลื่อนย้ายได้ง่าย รัฐบาลสามารถถือบิตคอยน์ไว้เป็นทุนสำรองได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าขนส่ง หรือค่าเก็บรักษาเหมือนทองคำ สี่ สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ บิตคอยน์สามารถถูกส่งไปยังที่ใดในโลกได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ห้า ป้องกันเงินเฟ้อ หลายประเทศที่กำลังประสบปัญหาเงินเฟ้อสูงเช่นอาร์เจนตินา และตุรกีกำลังให้ความสนใจในการถือ บี ที ซี แล้วประเทศไทยอยู่ตรงไหน ปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีการดำเนินการใดๆ อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการนำบิตคอยน์มาเป็นทุนสำรองของประเทศอย่างไรก็ตาม มีปัจจัยหลายประการที่ทำให้ประเทศไทยควรเริ่มพิจารณาได้แก่ หนึ่ง การพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐ หากประเทศไทยสามารถถือบิตคอยน์เป็นทุนสำรองจะช่วยลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกควบคุมจากมหาอำนาจ สอง เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าเงินเฟ้อของไทยจะยังไม่รุนแรงเท่ากับบางประเทศ แต่แนวโน้มของเศรษฐกิจโลกชี้ ให้เห็นว่า บี ที ซี อาจเป็นเครื่องมือป้องกันเงินเฟ้อที่มีประสิทธิภาพ สาม การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม หากประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศแรก ๆ ในเอเชีย ที่ถือ บี ที ซี เป็นทุนสำรองอาจส่งผลให้เกิดการลงทุน และการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ก้าวกระโดด แล้วใครจะเป็นประเทศต่อไปที่ถือบิตคอยน์อย่างเป็นทางการ ในขณะที่หลายประเทศกำลังพิจารณาการใช้บิตคอยน์เป็นทุนสำรองประเทศไทย ยังคงอยู่ในสถานะผู้สังเกตการอย่างไรก็ตามด้วยแนวโน้มของเศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คำถามสำคัญคือเมื่อไหร่ ประเทศไทยจะกล้าก้าวเข้าสู่การแข่งขันระดับโลก ของ Bitcoin Strategic Reserve เพื่อสร้างแต้มต่อให้กับประเทศ ประเทศไทยจะเป็นผู้นำหรือผู้ตาม คำตอบขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เรียนรู้เกี่ยวกับ Bitcoin และเทคโนโลยีการเงิน กดติดตาม StackZ แล้ว คุณจะไม่พลาดโอกาสครั้งสำคัญของโลกการเงิน